R.
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันในช่องของ YouTube ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับเรื่องราวของ เอ ไอ สรุปให้ฟังเป็น อี พี ที่ สิบสอง นะครับ อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ เอ ไอ สรุปให้ฟัง อ่า เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องอะไรนะครับ เกริ่นมานิดนึง ขอบคุณทั้ง ห้าร้อย อ่า เท่าไหร่อะ สี่ร้อย สี่ร้อย ผม ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีกี่ user แล้ว <laughs> แต่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ อ่า ก็ขอบคุณที่ยังอยู่กันนะครับ ก็เข้าออกออกเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ใครที่ชอบก็กดเข้ามาติดตาม ใครที่ไม่ชอบก็กด อ่า unsubscribe หรือ unfollow ไปก็ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ทักทายไปยังทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังเปิดเครื่องรับฟังนะครับ แหม พูดเหมือนวิทยุเลยเนาะ ใช่ไหม นะครับ ใครที่กดเข้ามาที่ช่อง YouTube แล้วบังเอิญเจอคลิปของผม ก็ถ้าหยุดฟังนิดนึง แล้วกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึง ก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ทางที่ดีก็แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ เอ ไอ อ่า สรุปให้ฟัง อี พี ที่ สิบสอง นะครับ จะพูดกันถึงเรื่องว่าการเดินทางของการคำนวณจากลูกคิดสู่ยุคคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวมันเป็นอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันใน เอ ไอ สรุปให้ฟัง อี พี ที่ สิบสอง นะครับผม ไปติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ
การเดินทางของเทคโนโลยีการคำนวณ จากลูกคิดสู่คอมพิวเตอร์ควอนตัม บทนำ ในยุคโบราณมนุษย์เริ่มต้นสร้างตัวเลขและอุปกรณ์ช่วยคำนวณเช่นลูกคิดของชาวสุเมเรียน ในยุคเมโสโปเตเมีย อุปกรณ์เหล่านี้เป็นรากฐานของการพัฒนาวิทยาการคำนวณที่เรารู้จักในปัจจุบันเมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีได้พัฒนามาสู่คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ ตั้งแต่โน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนจนถึงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แต่ไม่ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรก็ตามพื้นฐานของมันยังคงเป็นการคำนวณตัวเลขผ่านตรรกศาสตร์เสมอ คอมพิวเตอร์จากระบบฐานสองสู่ทรานซิสเตอร์คำว่าคอมพิวเตอร์มีความหมายตรงตัวว่าเครื่องคำนวณพื้นฐานของคอมพิวเตอร์คือการใช้ระบบเลขฐานสอง binary ซึ่งประกอบด้วยเลข ศูนย์ และ หนึ่ง โดยระบบนี้เชื่อมโยงกับกระแสไฟฟ้าที่มีสถานะเปิดและปิดคล้ายหลอดไฟในวงจรหากไฟติด หนึ่ง หรือดับ ศูนย์ จะเป็นตัวแทนของข้อมูลและการประมวลผล องค์ประกอบสำคัญที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้คือทรานซิสเตอร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในชิปประมวลผลที่ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าให้ไหลผ่านหรือไม่ไหลผ่านโดยทรานซิสเตอร์ทำจากสารกึ่งตัวนำ Semiconductor อย่างซิลิคอนที่มีคุณสมบัติพิเศษสามารถควบคุมกระแสไฟได้ดี ซิลิคอนกลายเป็นหัวใจสำคัญในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์และยังเป็นที่มาของชื่อซิลิคอนวัลเลย์ที่รวบรวมบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก การพัฒนาทรานซิสเตอร์ ข้อจำกัดและปัญหาใหม่ ทรานซิสเตอร์ในชิปเซ็ตยุคใหม่มีขนาดเล็กมากถึงระดับนาโนเมตร เช่น เจ็ด นาโนเมตร หรือแม้กระทั่ง สาม นาโนเมตร ซึ่งช่วยให้สามารถใส่ทรานซิสเตอร์จำนวนมหาศาลลงในชิปขนาดเล็กได้เช่นชิปของ Apple เอ็ม สี่ ที่มีทรานซิสเตอร์กว่า สองจุดแปด หมื่นล้านตัว อย่างไรก็ตามการลดขนาดทรานซิสเตอร์ลงถึงระดับอะตอม ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า นาโนเมตร ทำให้ฟิสิกส์แบบดั้งเดิมเริ่มใช้ไม่ได้เพราะในระดับควอนตัมอนุภาคอย่างอิเล็กตรอนสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ควรจะบล็อกไว้ได้ quantum tunneling ทำให้การควบคุมค่าศูนย์และหนึ่งในวงจรเป็นไปได้ยากขึ้น จากปัญหาสู่โอกาส ควอนตัมคอมพิวเตอร์ เมื่อเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์เริ่มถึงทางตันนักวิทยาศาสตร์ได้นำหลักการทางควอนตัมมาพัฒนาสู่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าคิวบิต คิวบิตแทนบิตในคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิม คิวบิตมีคุณสมบัติของ superposition ที่ทำให้สามารถเก็บค่าได้ทั้งศูนย์และหนึ่งพร้อมกันในเวลาเดียวกันส่งผลให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์มีศักยภาพในการคำนวณความเป็นไปได้จำนวนมหาศาลในคราวเดียวตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมที่ใช้ สี่ บิตจะเก็บได้ หนึ่ง ค่าจาก สิบหก ความเป็นไปได้แต่คิวบิต สี่ ตัวสามารถเก็บได้ทั้ง สิบหก ความเป็นไปได้พร้อมกัน ตัวอย่างเช่นชิป Sycamore ของ Google ในปี สองพันสิบเก้า ที่มี ห้าสิบสาม คิวบิต สามารถคำนวณโจทย์ที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องใช้เวลา หนึ่งหมื่น ปีได้ในเวลาเพียง สาม นาที ยี่สิบ วินาที ข้อจำกัดของควอนตัมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน แม้ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะทรงพลังแต่ยังมีข้อจำกัดเช่น หนึ่ง ใช้งานได้เฉพาะโจทย์ที่ซับซ้อนเฉพาะทาง สอง ต้องใช้โปรแกรมที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับควอนตัมคอมพิวเตอร์ สาม เทคโนโลยีนี้ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานในวงกว้าง อนาคตของเทคโนโลยีการคำนวณ อนาคตของควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังคงสดใส แต่การใช้งานอย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวันอาจต้องใช้เวลาอย่างไรก็ตามการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่เช่น เอ ไอ และหน่วยประมวลผลเฉพาะทาง เอ็น พี ยู ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพของชิปเซ็ตได้โดยไม่ต้องลดขนาดลงไปอีก บทสรุปคือแม้เซมิคอนดักเตอร์จะเผชิญกับข้อจำกัดแต่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังคงสร้างโอกาสใหม่ในวงการคอมพิวเตอร์ได้อย่างต่อเนื่อง ฝากกดไลค์และแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันในบทความถัดไปครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของ เอ ไอ สรุปให้ฟัง ep สิบสอง นะครับ คงจะมีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจวิวัฒนาการนะครับของการคำนวณว่ามันเริ่มมาอย่างไร แล้วก็มาสู่ยุคดิจิตอลหรือว่ายุคคอมพิวเตอร์ได้อย่างไรนะครับ หวังว่าคงจะได้รับความรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามถ้าเกิดว่าผ่านมาแล้ว แวะเข้ามาฟังแล้วรู้สึกถูกใจก็กดได้นะครับ ติดตามได้เลยนะครับ หรือว่าหาช่องไม่เจอนะครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วค้นหาคำว่า ดีเจต่ายเป็นภาษาไทยครับ ผู้ชายสายไอทีติดกันเลยนะครับ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ หลังจากนั้นให้กด ติดตามได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องอัพขึ้นไปทุกๆครั้งนะครับผม หรือยังสามารถติดต่อสื่อสาร หรือว่าพูดคุยไม่ใช่สิ พูดคุยก็ได้เนาะผ่านช่องทางกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ Bright ไอ ที ไอ ที Freestyle นะครับเรียนรู้เรื่อง ไอ ที และอื่นๆนะครับรวมทั้งช่องของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ด้วยนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนชราผู้สูงอายุก็สามารถใช้แอปนี้ได้นะครับแต่เพียงท่านแค่โทรมาลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้โปรแกรมหรือว่าแอปนี้ทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับก็โทรมาจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเจ้าหน้าที่รับลงทะเบียนให้อย่างแน่นอนนะครับยังไงแล้วนะครับมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแบไตด้วยนะครับที่นำเอาข้อมูลมาแล้วก็ผมใช้ เอ ไอ ถึงสองตัวนะครับเอาบทความจากแบไตมาย่อยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกันโดยใช้เจ้า Gemini กับ ChatGPT นะครับแล้วบวกกับคลิปแชมป์ที่เอามาแปลงเป็นเสียงต่างๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันนะครับวันนี้ไม่มีภาพนะครับไม่มีภาพให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมีแต่เสียงเพราะว่าคลิปนี้ทำให้กับคนที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะครับส่วนคนสายตาปกติก็สามารถหลับตาแล้วฟังทำความเข้าใจไปด้วยกันได้นะครับมีสิ่งใดอ่ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ